สวัสดีครับ ผมยะนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ZEV Station นะครับ สาขาตลาดสี่มุมเมืองรังสิตนะครับปีใหม่นี้เนี่ยเรามีอะไรใหม่ ๆมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาผู้ชมท่านมาดูนะครับ ก็ปีใหม่เนี้ยเราก็จะมีรถเขาเรียกว่ารุ่นเป็น ZEV รุ่น Ultra 1,200นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรถ Ultra 1,200เราเอาเข้ามาตั้งปีแล้วละนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยเราเพิ่งจะสั่งเข้ามาแล้วก็เพิ่งจะมาถึง แล้วก็ตอนนี้เราก็ดำเนินการประกอบนะครับ ก็เกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งเราจะมีทั้งหมด 5 สีนะครับ มีสีเขียวนกยูงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยเอามาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็สีเทาดำนะครับ อันนี้เป็นสีใหม่นะครับ แล้วก็สีเขียวทหารนะฮะก็อันนี้ก็เป็นสีใหม่แล้วก็สีแดงนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะมองเอ๊ะทำไมถึงมีหลังคากับไม่มีหลังคานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบไม่มีหลังคา แต่ถ้าลูกค้านะครับประเทศไทยร้อนเนอะนะฮะก็อยากจะใส่หลังคาเราก็จะเพิ่มราคาขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็เวลาขับขี่ก็จะไม่ร้อนสบายนะครับ แต่ถ้าผู้ประกอบการคนไหนที่คิดว่าเอ๊ะสะดวกสบายไม่เกะกะรุงรังก็ใช้เป็นแบบไม่มีหลังคาได้เลยนะครับคำถามส่วนใหญ่นะครับ ที่จะถามกันมาว่าทำไมถึงต้องเลือกซื้อรถ ZEV นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย รถสามล้อบรรทุกในท้องตลาดเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ เรา ZEV เราขอนำเสนอแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยด้วยประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า 2 ปีที่เราทำเรื่องของสามล้อไฟฟ้าแบบบรรทุกนะครับ เราค่อนข้างรู้รายละเอียดในเรื่องของว่าความแข็งแกร่งความทนทานนะครับ ซึ่งรายละเอียดพวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นนะจำเป็นขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะครับ ลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะมีงบจำกัดนะครับ ใช้งานเบาๆนะฮะอาจจะขี่ใกล้ๆบรรทุกของประมาณสัก100-200 โลนะฮะท่านอาจจะซื้อในราคาย่อมเยาลง แต่ด้วยราคาที่ย่อมเยานะครับ ก็จะมีความแตกต่างคือในเรื่องของคุณภาพคุณภาพที่แตกต่างก็คือในเรื่องของความคงทนของเหล็กความหนาของเหล็กอันนี้แตกต่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องของมอเตอร์นะครับ ในเรื่องของตัวเพลาต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะลดคุณภาพตามราคานั่นแหละนะซึ่งวันนี้เนี่ยรถของเราเนี่ยเป็นรถเขาเรียกว่าเกรดท็อปเลยดีกว่านะครับถามว่าวันนี้ด้วยประสบการณ์ 2 ปีนะครับที่ผมทำรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยผมบอกเลยว่าเราเน้นในเรื่องของคุณภาพแล้วก็การใช้งานแบบ heavy duty เลยนะครับใช้งานกันแบบทนๆนานๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ตัวโครงสร้างของรถ ZEV บอกเลยนะครับเหล็กเราหนามากนะครับหนายังไงนะครับ น้ำหนักรถเนี่ยนะครับเฉพาะรถเปล่าไม่รวมแบตเตอรี่นะครับน้ำหนักเกือบ300กิโลกรัม นะครับถ้าท่านไปดูยี่ห้ออื่นเนี่ยท่านลองถามน้ำหนักดูนะครับหนักทุกอย่างแข็งแรงทุกอย่างนะครับท่านดูโช้คหน้านะครับโช้คหน้าเนี่ยนะเป็นโช้คที่ขนาดใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะมากเลยตอนผมประกอบเนี่ยโหผมยกขึ้นมาที่ผมตกใจเลยมีน้ำหนักที่ต่างจากยี่ห้ออื่นนะครับหนักมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวเหล็กความหนาเหล็กนะครับในเรื่องของโช้คในเรื่องของเพลา นะฮะเฟืองทดต่างๆเนี่ยอันนี้มีความสำคัญมากๆ คือซื้อครั้งเดียวนะครับ ลงทุนครั้งเดียวแล้วใช้ยาวๆนะครับ แล้วก็ความจุกจิกในการใช้งานของพวกรถสามล้อไฟฟ้า ผมบอกเลยว่าน้อยมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับรถน้ำมันรถน้ำมันเบื้องต้นเนี่ยท่านซื้อใช้เนี่ยอาจจะไม่จุกจิกเท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อรถเริ่มถึงรอบถึงการต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมฮะเมื่อท่านใช้นานๆมีการเสียขึ้นมาเนี่ยท่านก็ต้องหาที่ซ่อมต้องเปลี่ยนอะไหล่นะครับต้องถอดชิ้นส่วนออกมาเพื่อเปลี่ยนเครื่องยนต์ภายใน ซึ่งอันนี้คือปัญหาส่วนใหญ่ของรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับหลักๆของสามล้อไฟฟ้านะครับที่ผมทำมาเนี่ย2 ปีกว่าๆเนี่ยนะครับเรื่องแรกเลยคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับถามว่าวันนี้เนี่ยแบตเตอรี่มีความสำคัญมากๆแบตเตอรี่คือแหล่งจ่ายพลังงานให้กับรถสามล้อไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเราจำหน่ายเป็นแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดนะครับซึ่งแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดเนี่ยนะครับเมื่อเราใช้กับรถสามล้อไฟฟ้าประเภทนี้หนึ่งลูกค้าไปใช้ในการบรรทุกที่หนักมาก ใช้กันแบบบิดสุดนะครับบรรทุกสุดนะครับแล้วก็ขับแบบ heavy duty เลยนะครับทำให้การดึงกระแสนะครับของแบตเตอรี่เนี่ยดึงเยอะมากทำให้ค่าความเสื่อมของแบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมไวอายุการใช้งานแบตเตอรี่อยู่ในช่วงประมาณปี หรือบางก้อนก็ไม่ถึงปี ถ้าลูกค้าใช้หนักจริงๆนะครับหรืออาจจะเต็มที่ก็คือไม่เกิน 2 ปีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือปัญหาหนึ่งที่เราเจอมาเยอะมากที่สุดนะครับเราก็เลยนำเสนอในเรื่องของแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับซึ่งในราคาที่ผมนำเสนอนะครับในรถ Ultra 1,200เนี่ยนะครับผมจะนำเสนอแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับใส่กล่องสแตนเลสอย่างดีนะครับขนาด 72 โวลต์ 20 แอมป์อาวนะฮะซึ่งเป็นราคาเทียบเท่ากับราคาแบตเตอรี่ 60 โวลต์ 45 แอมป์อาวนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ย ถ้าลูกค้าได้มีโอกาสมาที่ SATSYSTEM ทุกๆสาขานะครับก็อยากให้ลูกค้าลองแวะนะครับเข้าไปดูเข้าไปทดสอบประสิทธิภาพดูนะครับว่ารถ ZEV เนี่ยประสิทธิภาพของรถเป็นยังไงคุณภาพเป็นยังไงนะครับซึ่งตัว Ultra 1,200เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่ามอเตอร์ขนาด 1,200 วัตต์นะครับถามว่าเอ๊ะคนอื่นเขา1,500คนอื่นเขา2,000ทำไมของ ZEV 1,200เองนะครับของเรา 1,200 วัตต์ตรงปกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่น 1,500 1,200เนี่ยอันนี้เราไม่ทราบรายละเอียดแต่ของผมเนี่ยที่ทำมาเนี่ย ผมมั่นใจนะครับว่าตอนนี้ 1,200 วัตต์ของเราเนี่ยนะครับประสิทธิภาพเนี่ยไม่ด้อยกว่าใครแล้วความแรงความเขาเรียกว่าสมรรถนะเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับก็ต้องลองมาพิสูจน์ครับอย่าเพียงแต่ฟังผมอย่างเดียวลองมาพิสูจน์คุณภาพมาพิสูจน์กันดูว่าที่เราต้องซื้อรถแพงกว่ายี่ห้ออื่นเพราะอะไรนะครับเหตุผลหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของการใช้งานนานๆและความคงทนแข็งแรงนะครับผมรีวิวในเรื่องของ การใช้งานเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันโอเคนะครับ